สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่ กระท่อมลุงจร สาวกต้นกระบองเพชรต้องดูคลิปนี้นะก็คือตามเข้ามาเขาบอกว่าที่นี่เป็นที่แรกในการเพาะพันธุ์ต้นกระบองเพชรแล้วก็ต้นกระบองเพชรเยอะมากคนเยอะมากเหมือนกันเขินละไปเลย นี่นะคะพอเราเข้ามานะคะเราก็จะเห็นด้านซ้ายมือเป็นโรงเรือนใหญ่ๆ2หลังนะคะในโรงเรือนนี้คือเขาก็จะแปะป้ายห้ามเข้านะน่าจะเป็น พวกไว้สำหรับพักต้นกระบองเพชรแบบที่กำลังเพาะพันธุ์อยู่นะคะอันนี้ไม่ขายนะแล้วก็พอถัดไปนะคะก็จะเป็นโรงเรือนที่ไว้สำหรับขายนะคะก็จะเป็นสีดำๆโปร่งๆนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรคะ
เขาเรียกว่าต้นซาลาเปาน้อย <laughs>
อันนี้สาระหรือว่าอันนี้เขาเรียกว่าต้นตูดอะไรสักอย่างอะใช่ไหม
ต้นตูด
ที่แบบว่า
มันเหมือนโตเหรอ
เหมือนตาลบอกอะ อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหนี่ไง
เป็นแอสโซแต่แบบมีสีเป็นด่าง
เยอะมากอันนี้เราก็จะมาดูอันนี้หน่อย นี่ไง
เออ
อะไร B24 เหรอ ไม่ใช่อะ
LB
LB Hybrid
เอออุ้ยทำไมรู้อ่ะ
ก็ดูมึงไลฟ์สดทั้งวัน
เก่งจัง
แล้วมันจะไม่มีราคาต้นขายเหรอ ก็จะเยอะมากนะคะเยอะมาก อ่ะ ก็จะมีอันที่จองแล้ว อู้ สวยมาก ต้นนี้ก็น่ารัก เยอะมาก
อืมเออขายในไลฟ์เลย
เราจะดูป้ายราคาจากไหนอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้พวกที่แบบอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ที่แบบ ด่างไปเลยหนึ่งซี่
จริงหรือเปล่าคะ
จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเขามาคอมเมนต์กระทู้ด่ามึงนะมึงพูดผิดอะ
จริงๆ เขาเรียกว่าด่างกระจาย
ต้องด่างแบบ อันนี้คือสวยเหรอ
ก็คือเห็นไหมมันกระจายกระจายแม้ว่าบางอันมันกระจายนิดเดียวแต่ว่าอนาคตอาจจะกระจายเยอะ
ตรงนี้นะคะคือจุดบริการสอบถามราคา คนผู้ชายคนนี้ก็น่าจะเป็นคุณภูเขา ในสวนนะคะก็จะติดป้ายจองแล้วค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันนะ เวลาซื้อก็จะมีถาดตัวนี้นะคะ ก็คือเอาถาดไป <laughs> ไปถามราคาเหรอ
ไม่รู้
น่าจะนะ เพราะว่าแต่ละต้นมันจะไม่มีราคา ติดเอาไว้อะค่ะแล้ว
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี้ย
ค่ะ ถ้าออกมานะคะก็จะเห็นอีกฝั่งซ้ายมือหันหน้าออกนะ ก็จะมีโรงเรือนขนาดใหญ่ห้ามเข้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีโรงเรือนขนาดย่อมๆน่ารักน่ารักอยู่ด้วยนะ ไปถามราคานะ เขาก็จะมีแยกป้ายราคามาให้เรา แล้วแต่เราพิจารณานะว่าเราจะเอาหรือเปล่า หลังจากที่เราไปกระท่อมลุงจรนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ <laughs> คนที่ไปจมอยู่เป็นเวลาแบบกี่ชั่วโมงที่คุณนั่งรอเนี่ยนะ ก็คืออะเริ่มจากข้อดีก่อนข้อดีของเขามีอะไรบ้าง
อันนี้คือมีให้เลือกเยอะ
แต่ก็เยอะจริงๆ อันนี้คือ แบบเหมือนเขาเป็นต้นตำรับของต้นกระบองเพชรเนาะเขาก็จะมีต้นกระบองเพชรค่อนข้างเยอะหลายสายพันธุ์ แล้วถ้าเกิดแบบคนที่ไปแล้วมีความรู้แล้วก็รู้แบบเกี่ยวกับพันธุ์เกี่ยวกับแบบสิ่งที่อยากดูอย่างเงี้ยเราว่ามันคุ้มค่าในการไปนะ บางคนเขาแบบดูรู้เลยนะที่ไปคุยกับคุณภู <laughs> เขาชื่อภูผาหรือภูเขาวะสักอย่างนี่แหละ
ภูเขา
ภูเขามั้งเขาก็จะบอกอ๋อตรงนี้มีตำหนิตรงนี้นะ ถ้ารับได้อะไรเงี้ยคือต้องเป็นคนที่เราคิดว่าต้องรู้มาบ้างแล้วว่าแบบมันจะต้องดูหน่อยังไงดูพันธุ์ยังไงอย่างเงี้ยจะสนุกในการช้อปปิ้ง ที่สองข้อดี
สองก็คือ ไม่ต้องไปแย่งกับใคร สมมติเวลาเราจะไปซื้อในเพจเนี่ยเวลาคนลงขายเนี่ยคนก็จะแย่งกันซื้อไงเรายังไม่ทันได้แบบดูดีพอเลยอะ ลงปุ๊บเขาแม่งก็เอฟกันแล้วแต่อันเนี้ยเราแม่งก็ค่อยๆดูค่อยๆชิลตามสบายของเราไปได้
มึงก็ชิลเกินหลายชั่วโมงได้มาหนึ่งกี่ต้นสองต้นถ้วน
เออ
งั้นเรามาต่อในที่ข้อเสียนะ อันนี้ขอพูดเองเลยก่อน อันดับแรกข้อเสียนะ ก็คือส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่มีราคาให้เราชัดเจนอ่ะ ก็จะมีแค่จุด คนเดียวที่ชื่อคุณภูเขานั่นแหละ จะเป็นคนเหมือนคอยดูว่าอันเนี้ยเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกอ่ะ เราก็จะใส่ไว้ในถาดใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเลือกมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราหยิบหรือเปล่า ก็ต่อเมื่อเราต้องมาถามเขา สมมติเหมือนกักเลือกอ่ะ ก็เลือกไปหนึ่งต้นเงี้ย พอไปถามอู้ก็ราคาถือว่าสูงนะ มันก็ไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นอะความรู้สึกอะนะ แต่บางคนเขาเล่นสายพันธุ์เขาก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้มันคุ้มค่าแต่แบบกักยูยิมโนอย่างเงี้ย ก็เออมันก็สวยดีนะลองต้นนี้ไป พอไปถึงปุ๊บโอ้โหก็ราคาแพงเหมือนกันเงี้ย คือกักไม่ได้เล่นว่าต้องมีกี่ภูกี่ด่างกี่อะไรก็คือชอบแค่นั้นอะเป็นคนแบบไม่มีความรู้พอไปดูก็คือรู้สึกว่ามันเสียเวลามันแพง ถ้าสมมติเรารู้เลยว่าเออต้นนี้อยู่ในราคาแบบ50 บาท เราไปเลือกอันเนี้ยมันก็ทำให้เราไม่เสียเวลา เราก็รู้สึกว่าเออเราคุ้มค่าแล้วก็ไม่เหนื่อยในการเลือกด้วย อันนี้เลือกไปพอมันแพงก็ต้องกลับมา เลือกไปแพงก็ต้องกลับมา
ใช่เพราะบางคนเลือกมาเต็มตะกร้าเลยแล้วค่อยไปถามเขา
<laughs> เรื่องมีเรื่องฮาก็คือการไปนั่งอยู่ทางเคาน์เตอร์ที่เขาคิดเงินใช่ไหมก็จะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งคือเขาก็ไม่น่าจะไม่รู้ว่ามีความรู้หรือเปล่าแต่ว่าเขาก็ขนกันมาแบบ2-3ตะกร้าใช่ไหมก็มีเด็กมาแบบ ป.2 ป.3อย่างเงี้ยพอมาถึงเขาก็จะเอาป้ายราคามาแปะแปะแปะให้ใช่ไหมเด็กเด็กก็แบบฮะ ทำไมราคาไม่ยุติธรรมเลยอย่างเงี้ยเขาก็พูดตามภาษาเด็กนะแต่ก็นั่งฟังอยู่ก็เออฮานะแล้วแบบพ่อแม่บางเขาก็คงตกใจแหละว่าเออทำไมแบบราคาบางต้นแบบ800คือบางคนที่เขามาซื้อเขาไม่ได้รู้ไงว่าสายพันธุ์นั้นมันอาจจะเป็นสายพันธุ์ที่แบบหายากเพราะ10ต้นได้1ต้นเพราะ500ต้นได้แค่แบบ2ต้นแบบ เออมันเราดูไม่เป็นอ่ะคนดูเป็นเขาอาจจะมาที่นี่แล้วรู้สึกว่าประทับใจมากๆมากๆมากๆก็ได้นะคะ อ่ะข้อดีต่อไป เอ้ยข้อเสียต่อไปคืออะไร
ก็เสียถัดไปก็ ไม่มีละ
ก็นั่นแหละรู้สึกว่า
แค่นั้น
เขาน่าจะถ้าอยากให้ปรับปรุงนะ <laughs> ฝากถึงกระท่อมลุงจรถ้าปรับปรุงก็คือช่วยติดราคาไว้หน่อยแต่ว่าไหนที่มันเป็นแบบ special จริงๆอย่างเช่นแบบ
เอออาจจะติดไว้แค่ไม่ต้องทุกโซนก็ได้แต่ว่าโซนที่ราคาเท่าๆกันก็ติดไว้
unlimited เออแต่แบบ เออราคาที่แบบว่า สมมติที่เราไปอะไร150หรอที่มันเป็นอะไรเป็นตูดเหรอใช่ไหม
ซาลาเปา
เออเป็นซาลาเปาก็แปะไปก็ได้150อย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปถามไงเพราะว่าเราก็ไม่อยากไปแซงคิวอะไรเขาคนก็จะมุงก็จะมีทั้งโซ่นที่แบบว่าคนรอต่อแถวถามราคาแล้วแบบโรงเรือนอะเนาะมันร้อนอะมันไม่ใช่แบบ
ใช
บรรยากาศแบบพัดไปพัดมาแบบ
มันไม่ใช่ในร่มไงมันต้อง
ไม่ใช่ในร่มแบบที่มันเย็นๆอ่ะมันร้อนแต่ข้อดีข้อหนึ่งรู้ละเขามีจุดน้ำบริการน้ำฟรีด้วยนะรู้ยัง
เอ้าเหรอตกลงมีน้ำด้วยเหรอ
ก็เด็กมาถามกักว่า พี่คะมีที่ขายน้ำไหม <laughs> กูก็ไม่ใช่แม่ค้าเนาะกูก็ไปนั่งอยู่เฉยๆก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันแล้วแม่เขาก็เลยบอกว่าให้ไปถามคนนั้นก็คือคุณภูเขา เขาก็เลยบอกว่ามีน้ำแจกนะครับอะไรเงี้ย แล้วก็ที่นั่งรอก็ไม่เยอะอ่ะเราต้องไปนั่งตามซอกบันไดคือรออีนางเนี่ยเป็นกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้อ่ะหายไปได้มา <laughs> ได้มาพร้อมป้ายราคาคือ แพงมาก <laughs> ตอนแรกแบบโห
<laughs> กูอุตส่าห์เลือกต้องนาน
อันนี้ด่างทุกกลีบทุกอะไรอ่ะเนี่ยสุดท้ายก็คือ ราคาก็คือสูงนะคะ อ่ะเอามาโชว์ให้ดูว่า
ได้
ซื้ออะไรมาเอามันหกในรถนะ
นี่หินร่วงมาแล้ว อันนี้ชื่อน้องเปา
น้องเปาเต่งๆอย่างนี้ในราคา150 บาทนะคะ อ้าวหันไป
อันนี้คือ
ตัวนี้จะเป็นอะไรนะ อะไรไฮบริด
LB Hybrid
LB ไฮบริดด่าง
ด่าง
อันนี้ได้มาในราคา
1,000 บาท
จิ๋วริวมากถ้าเทียบกับมืออ่ะนี่มือ นี่น้อง
เทียบกับน้องเปา 150อัน
อ่ะเทียบกับ
1,000 บาท
1,000 บาทแต่ว่าถ้าคนดูเป็นเขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันสวยมากเพราะว่ามันจะมีด่างทั้ง ทุกกลีบนะแล้วก็มีด่างหลายสีรวมกันทุกกลีบใช่ไหมที่เขาดูว่ามันจะแพงอ่ะ
เหรอเราก็เลือกไม่ค่อยเป็นหรอกที่จริงอ่ะ
ถ้าใครเลือกเป็นก็มาบอกด้วยแล้วกัน
<laughs>
<laughs> วันนี้นะคะกักก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยนะกราบขอบพระคุณค่ะ <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ